เออนี่ก็ช่วยเก็บงานนะไปเห็นมาสามดวงเนาะ เออ
ก็ฝากนะครับท่านใดที่เจอน้องฟาร์ม
อ่า
ลงกันหมดเลย
เอาขึ้นอีกแล้วลงอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
ผมอีกแล้วช่วย
อ่านั่นก็ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไปแล้วดับไปแล้ว
ตอนนี้ผมมา
กลับไปแล้วเหรอโอ้โห
วันนี้วันเข้าพรรษานะคะทุกคน
ไม่ทันเลยวันนี้
อ้าวแล้ว
ไปแล้ว ลูกเห็นสี่ห้า
สามดูห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้ว
ห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้ ว
ห้าแล้วนะห้าแล้ว
โอ้ โอ
มองไปตรงๆนั่น้แหละห้าแล้วห้าแล้ว
ห้าแล้วนะห้าแล้ว
อ่าห้าแล้วนะ
โอ้ขึ้นเห็นต่อตาเลยนะเมื่อกี้นะ
เห็นกันตานี่เห็นชัดด้วยเพราะว่าทางนู้นอ่า
เออ เอ
เราเห็นชัดเลย
ครับผม้
โอ เห็นแล้วเห็นแล้วคิดว่าจะไม่เห็นห้าแล้วนะ
ห้าแล้วนะ ห้าแล้วห้าแล้ว
อ่านับไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆอ่านับไปเรื่อยๆ
โค้ดแล้วโค้ดแล้ว เก็บมาต่อ
โอเค
เก็บต่อเดี๋ยวจะเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกขึ้นครับเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวบอกเออไอ้เป็นจุดเดิมนะจุดเดิมนะครับ
ห้าดวงแล้วห้าดวงแล้ว
ห้าดวงแล้วห้าดวงแล้ว
บรรยากาศ
นี่กำลังปลื้มนะ
มาชมบั้งไฟพญานาคนะครับ
ความปลื้มของเราด้วย
อ่าปลื้มไปด้วยชื่นชมท่านพญานาคไปด้วยนะครับ
เอ อำเภอโพนพิสัย
เราไปเรียบร้อยพญานาคก็จะทำหน้าที่ของท่านนะครับ
ครับ
บูชาพระสัมพุทธเจ้าด้วยบั้งไฟนะครับดวงไฟนะครับ
พ่อฟ้า
ฮะ
ดูโคมไฟนั่นสิ
อ่า ได้ห้าดวงแล้วบางคนบอกห้าดวงแล้วกลับแล้วโอเค
อ่า
พ่อคิดว่ามันจะลอยถึงสปปลาวไหม
ไม่ว่ากัน ใครจะดูอีกก็ดูอ่าดูอีกก็ดูเนาะ
ไปไป
อ่ามีมีน้ำมีขนมนะ
เอาไป ไอ้ละพี่ก๊อฟ
อ่านี่ขนมแจกเหรอโอ้แจกแล้วเหรอพิธีกรด้วยเหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
สาธุ
โอ้โหใจดีจัง เออเรามองไปตรงๆนี่แหละ อ่าได้อย่าลืมนะที่ส่วนกลางถ้าเอาไปก็อย่าลืมเอามาคืนด้วยนะครับ อ่าใช้ได้ใช้ได้แต่อย่าลืมเอามาคืนด้วย เออเออเราเห็นเมื่อกี้แล้วแล้วสามดวงเนาะเป็นห้าแล้วเป็นห้าแล้วเป็นห้าแล้ว เออช่วยกันนับกันแล้วกันนะครับช่วยกันนับนะครับเป็นตำนานตำนานห้าพันปี
ครับผม
นะครับนี่
ตอนว่าเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
เออ
ก็ใครที่เจอน้องฟาร์มอายุสี่ขวบนะครับช่วยติดตามทีวีนะครับ
บรรยากาศ
ช่วยดูน้องด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ติดต่อ
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
อุ้ยพ่อดูนั่นสิ
อืม
เคยได้ยินบ้างไหมตำนานเก่า ที่เขาเล่าในวัง
เรือไฟกำลังมาครับ กำลังไหลมาแล้ว ไหลเรือไฟ
ถ่ายหน่อยที่เรือไฟ
คนเยอะมาก ฝั่งที่เห็นแสงไฟคือสปป.ลาว นี่ก็เรือประเทศลาว มาแล้วมาแล้วลูก
ไม่ต้องเปิดไฟ
ไม่เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ เปิดมันก็แสงเราไม่ถึง
ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวนะเรือมันทำงานยังไงอ่ะ
ก็มีคนบังคับอยู่
ใช่ แต่โครงสร้างเนี่ยคล้ายๆเรือไททานิกเลย
อืม ทำเหมือนวัดเหมือนโบสถ์ไงอยู่กลางเรือ แต่ไฟไม่ติดหมด ไฟไม่ติดเฉยๆ ไม่งั้นก็จะสวย โอ้ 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 ย
ฉันอธิษฐานจิตเจ็ดแล้วฉันเห็นแล้ว เจ็ดลูกเจ็ด หลายเด้อหลายเด้อนั่น บอกคนมาให้เห็นสักเจ็ดเห็นเราเจ็ดแล้วเด้อ
มาแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ก็สามบ่
อันนี้เห็นเจ็ด ตะกี้ให้ตะกี้เห็นสามก็เลยบอกปู่ขอเจ็ดนะจะได้ไปเนี่ยพอดีเห็นเป็นเจ็ดปุ๊บพอดีแล้วนะ
อ่าเจอแล้วเจอแล้วขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นสูงก็ทุกปีอยู่นี่
พี่กายบ่ได้ขึ้นหลายปานนี้เด้
ครับ ปีนี้ปีน้ำหลายเลยสิขึ้นหลาย
ปีกายนี่บ่หลายเด้ปีกายขึ้นหน่อยๆนึงเนาะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นซ่าๆ แต่ว่าครบเจ็ดเด้ฉันอธิษฐานว่าขอเจ็ดนะปู่ได้เรื่องปู่นาคาได้